อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะฮะข้างหลังผมนี้นักฟุตบอลทีมชาติไทยก็ลงทำการฝึกซ้อมทันทีครับหลังจากเดินทางมาถึงประเทศเวียดนามเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาครับเพื่อเตรียมทำศึกฟุตบอลโลกกับทีมชาติเวียดนามในวันที่ สิบสาม ตุลาคมนี้ ซึ่งบรรยากาศการซ้อมในวันนี้ก็เป็นไปอย่างสบายๆนะครับเพื่อรักษาสภาพร่างกายของนักเตะครับ ความเคลื่อนไหวล่าสุดของทัพช้างศึกทีมฟุตบอลทีมชาติไทยเดินทางมาถึงสนามบินนอยใบกรุงฮานอยประเทศเวียดนามเมื่อช่วงสายที่ผ่านมาด้วยสายการบินแอร์เอเชียเที่ยวบินที่ เอฟ ดี หกสี่สองโดยใช้เวลาในการเดินทางประมาณ หนึ่งชั่วโมงครึ่ง ซึ่งหลังจากเดินทางมาถึงทัพนักเตะทีมชาติไทยได้รับการดูแลจากสถานทูตไทยในกรุงฮานอยโดยการนำส่งที่โรงแรมคลาวพลาซ่าที่พักของนักกีฬาก่อนที่จะแยกย้ายกันพักผ่อนตามอัธยาศัย และในเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาโค้ชซิโก้กิติศักดิ์เสนาเมืองหัวหน้าผู้ฝึกสอนได้นำลูกทีมลงสนามซ้อมทันทีสำหรับบรรยากาศในการฝึกซ้อมนอกจากสื่อมวลชนชาวไทยแล้วก็มีสื่อประเทศเวียดนามรวมถึงแฟนบอลเวียดนามให้ความสนใจเป็นจำนวนมากโดยการซ้อมในวันนี้เริ่มต้นจากการวอร์มร่างกายประมาณ สิบห้า นาทีต่อด้วยเล่นลิงชิงบอลอีก สิบห้า นาทีและลงซ้อมสนามเล็กอีกประมาณ สี่สิบ นาที ทางด้านโค้ชซิโก้กิติศักดิ์เสนาเมืองหัวหน้าผู้ฝึกสอนเปิดเผยว่าเน้นให้ลูกทีมควบคุมเรื่องอารมณ์เป็นพิเศษเพราะเชื่อว่าเวียดนามจะต้องเล่นเกมหนักอย่างแน่นอน
คิดว่าการมาครั้งนี้นะครับเราต้องการเล่นให้ให้ให้สวยงามนะครับให้แฟนบอลชาวเวียดนามแล้วก็คนไทยที่อยู่ทางบ้านได้เห็นด้วยนะครับ ก็เราเราเรียนรู้แท็กติกนะครับเวียดนามเป็นทีมที่เล่นแข็งแข็งแกร่งในบ้านแล้วก็เล่นหนักนะแน่นอนเราก็ต้องควบคุมอารมณ์นะครับแล้วก็เล่นตามเกมแล้วก็เล่นแฟร์เพลย์ที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะครับฉะนั้นเราเราต้องการเล่นให้ให้ให้สวยงามโชว์โชว์ทักษะของพวกเราด้วยนะครับฉะนั้นเราก็คงไม่ไปเล่นตามเกมเขาครับ
ส่วนกวินธรรมสัจจานันท์ผู้รักษาประตูคนเก่งทีมชาติไทยที่มีอาการบาดเจ็บก่อนหน้านี้ก็เปิดเผยว่าอาการบาดเจ็บดีขึ้นมากและพร้อมแล้วสำหรับการลงสนามเจอกับเวียดนาม
ก็ดีขึ้นครับดีขึ้น
อืม
แต่ว่าก็วันนี้ก็ได้เริ่มลงซ้อม
อืม
ครับผมก็ก็ยังมีอยู่นิดหน่อย แต่ว่าก็ไม่น่าใช่ปัญหาอะไร
อ่าฮะพร้อมที่จะลงในเกมวันที่สิบสามไหม
ครับผมก็คิดว่าน่าจะพร้อมครับ
อ่าโอเคยืนยันความพร้อมกับแฟนบอลนี้ครับ
ครับผมก็ผมว่าทุกคนตอนนี้ก็ก็ค่อนข้างที่จะอ่าตั้งใจแล้วก็มุ่งมั่นสำหรับสำหรับเกมที่เจอกับเวียดนามในแมตช์นี้ครับผมก็ยังไงก็ขอกำลังใจจากแฟนบอลทุกคน ก็ใครที่มาเชียร์ก็ก็ขอบคุณแล้วก็ใครถ้าว่า <coughs> ก็เชียร์จากทางบ้านก็ได้ครับผมก็ยังไงพวกเราสัญญาว่าทำเต็มที่แล้วก็นำชัยชนะฝากแฟนบอลแน่นอนครับผมขอบคุณครับ
โอเคครับ
ขอบคุณครับ
ออกไม่
สำหรับการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกระหว่างทีมชาติไทยกับทีมชาติเวียดนามจะมีการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการอีกครั้งในวันพรุ่งนี้เวลาประมาณ สิบนาฬิกา และนี่ก็คือความเคลื่อนไหวล่าสุดของทัพนักฟุตบอลทีมชาติไทยนะครับที่เตรียมทำศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกกับทีมชาติเวียดนามในวันที่ สิบสาม ตุลาคมนี้แฟนๆกีฬาชาวไทยก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้นักเตะทีมชาติไทยด้วยนะครับและที่สำคัญท่านผู้ชมสามารถติดตามความเคลื่อนไหวของนักฟุตบอลทีมชาติไทยได้ในช่วงข่าว Spring News นะฮะยศพลสอนรอดรายงานจากกรุงฮานอยประเทศเวียดนามครับ